สวัสดีค่ะ ได้กับหลานหน่อยกับมาเลาะคือเก่าเหรอค่ะยามมื้อเช้า จะมาเลาะเก็บเห็ดได้มื้อนี่ ถ้าเห็ดเกิดอยู่นี่ล่ะ
เก็บเอง
เอาน้องอินเก็บดูนี่เอาเก็บเก็บทำยังไง เก็บได้ไหมลูกเอาเก็บ เอาวางไว้ก่อนเก็บแล้วก็วางไว้ก่อนเอาเก็บอีกเร็วๆ เอาเฮ็ดเป็นบ่เอาเฮ็ดเป็นบ่เอา เอาเฮ็ดจังไดเอา โอ้ยขึ้นเบิดเอาวางไว้ เอาวางไว้ซะก่อนไปเก็บพุ่นดูมีอีกบ่ย่างไปเบิ่งดู เดินไปเดินไปดูฝั่งทางโน้นน่ะแม่เห็นอยู่ฝั่งทางโน้นเดินไปดูดิไปดูเร็ว เดินมาเดินมา เดินเร็วเก็บ มันบ่เห็นมันเนาะค่ะมันบ่เฒ่าก็บ่เห็นมันละเห็ดเอาเก็บดิเก็บได้ไหม เอาเก็บเร็วเป็นคนเก็บแม่จะเป็นคนถ่ายให้เออถ่ายวีโอให้ไปเก็บอีก
มีมองอ่ะมีมีมดอ่ะ
มีมดออกมางั้นมีมดเดี๋ยวแม่เก็บมดแดงเนาะค่ะมดแดงสมเนาะค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นหว่าเนาะค่ะข้างเทิงนี่ต้นหว่ามดแดงสมผันมาอยู่ดีดีพี่น้อง มดแดงสมเอาน้องอินมาหยิบเอาตรงนี้มาเดี๋ยวแม่เป็นคนเก็บก็ได้มา เห็นบ่ น้องอินนี่เก็บเอาหอดขามันเนาะลูกเนาะเอาเนี่ยไว้จะเป็นเสื้อต่อเนาะลูกเนาะ นี่ก็จะเอาเสื้อมันไว้ต่อเนาะค่ะนี่เนาะ
แม่ป๋ามดจ๋า
ทำไมทำหักแล้วทีนี้ ถ้าทำหักมันยังไงเนี่ย
หนูได้เจอ
มันจะได้กินง่ายอยู่ได้ค่ะนี่มันก็บ่หลายดอกเนาะค่ะเนาะ
จ๋า
นี่ดอกหนึ่งดอกจุ๋มมันนะคะนี่ดอกจุ๋มมัน บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อินอย่าเหยียบนะลูกนะถ้าเหยียบไม่ได้กินนะเนี่ยถ้าเหยียบไม่ได้กินนะเนี่ย ถ้าเหยียบไม่ได้กินเลยนะ
ที่แม่มดแดงชม
เออมดแดงสมทางมัน เอาไว้นี่ก้อนเดี๋ยวแม่พาลงไปทงไปเก็บดอกกระเจียวเร็วมาพี่ มาเร็วเร็วเดินต่อเร็วเร็วเดินต่อ จะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหม เดินเร็วๆนี่ก็บักขามค่ะบักขาม
มะขามเปรี้ยว
บักขามเปรี้ยว อันนี้สม สมมาบอกไผค่ะแต่ว่าปีนี้บ่ค่อยดกสมมาบอกไผนี่โอ้ยสมคักสมเนี่ยเด้อค่ะ ไปลุกไปเดินไป เดินออกข้างหน้าเลยเดินไป
ให้มันชุดก่อน
จ้ะ เดินไป สิถึงบ่อทงหน้ามือนี่ถึงบ่อพูน ทางลงเก็บผักเนาะค่ะเนาะนี่ไกลอยู่ค่ะสิย่างหอนง่ายบอกร้านหน่อยไปค่ะ ไปเดินไปลูกเดินไปไป เดินไปเร็วๆ อันนั้นไม่เอาหรอกลูกมันดอกแก่ดอกแค นี่ก็ดอกแค่ค่ะ หมวน้ำสวนแล้วค่ะ ดอกแค่ค่ะพอได้กินอยู่ปลูกไว้พอได้กินอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่ แดดหอมออกพี่น้องแดดหอมออกเอ็มแซมผลไปแล้วผล ไปแล้วผลร้านหน่อยย่างแล้ว